ถามจริงครับพี่น้องทำไมเราต้องมีระเบียบวินัย เพราะระเบียบวินัยนี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้คนธรรมดาไปถึงจุดที่คนส่วนใหญ่แค่ฝัน คนที่มีวินัยคือคนที่เลือกทำเรื่องยาก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่ยอมแพ้กับอารมณ์ หรือความขี้เกียจ ความสำเร็จไม่เคยง่าย มันต้องแลกด้วยนิสัยที่ดี แต่ปัญหาก็คือ นิสัยที่ดีมักจะสร้างยากเสมอ ลองคิดดูสิครับ คุณจะสร้างนิสัยใหม่ได้ยังไง ถ้าทำแค่วันสองวันแล้วเลิก ของจริงมันต้องทำต่อเนื่องเป็นเดือนเป็นปี จนกว่าจะเห็นผล และที่โหดกว่าคือ คุณไม่มีวันรู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องใช้เวลากี่ปีถึงจะถึงเป้าหมาย นี่แหละครับ คือแก่นแท้ของวินัย มันคือความสามารถในการคุมตัวเอง ไม่ให้ไหลตามอารมณ์ แต่โฟกัสที่สิ่งสำคัญ ถามว่าใครจะประสบความสำเร็จได้มากกว่ากัน ระหว่างคนมีพรสวรรค์แต่ไม่มีวินัย กับคนธรรมดาที่ลุยด้วยวินัยทุกวันคำตอบมันชัดเจนแล้วครับ